เขาบีบใส่หน้า
ทำไมคิ้วข้างนี้มันสั้นข้างนี้มันยาว
ต่อไปเป็นตา ต่อไปเป็นตา
อ้าว
ลืม record
วันนี้นะคะจะมาทำ Content สำหรับคนที่แต่งหน้าไม่เป็นแต่ว่าลองให้มาแต่งหน้าดู ว่าจะเป็นยังไงไม่บอกนะว่าอะไรเริ่มก่อนอะไรตตรงไหนใช้ยังไงไม่บอกนะ
อ่ะเริ่ม
Okay.
เริ่ม
หันหน้าไปหากล้องเออหันหน้าไปหากล้อง
จะดึงกูไปไหน
อ่ะเราเราจะลองบีบดูนะ
อุ้ยไม่ไม่ไม่ มึงบีบใส่มือเหรอ
เอาบีบใส่นี่เหรอบีบใส่หน้า บีบใส่ไหน
ไม่บอก
บีบใส่ฟองน้ำแล้วกัน
หมดหรอ
เอาของหมดมาให้ใช้
เดี๋ยวดียังไม่หมด
อ่า นี่
กูสัมผัสได้ถึงความวินาศสันตโลที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ่า
อ่า
อ่า แบบ mark ตำแหน่งไว้ก่อนเวลาหมอเขาศัลยกรรมจะ mark ตำแหน่งไว้ เฮ้ยมันใช้ง่าย
อ่า
เฮ้ย เริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น
อ่า จริงๆป้ามันก็แต่งหน้าอยู่แล้วปะ
มันไม่เหมือนกับแต่งหน้าตัวเองอะดีเพราะว่า
Okay.
มวลเนื้อ ที่หน้าแต่ละคนมันไม่เท่ากันไง
มวนเนื้อ
อันนี้แบบ
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่
ก็คือ โรงงานไม้อะ มีโรงงานไม้ไหม
โรงงานแช่แข็ง
เออแล้วก็ไปจังหวัด
ฉะเชิงเทราไปเรียนพิซซ่าไงแล้วมันออกรถยนต์ให้ไง
ฉะเชิงเทราเออ ใช่
พอตั้งท้องไง
ตั้งทองไง
เออแล้วเราก็มันก็ออกรถยนต์ให้เราไง เราเรารถยนต์รถยนต์ตั้งหลายคันแล้วเราคนเดียวจะจะไปสู้ไหว
เออ
ก็เลยอยากรู้ว่า พลอยไพลินเนี่ยจะเป็นไหมก็มันมี เอมิทิสโกเมน
โรสคอร์
อืม ก็เลยอยากจะรู้ว่า พลอยไพลินเนี่ยจะเป็นไหม
อืม น่าจะเป็นแหละออกมาเนียนมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมู่หลานเหมือนมู่หลานเลยอ่ะ
Who is that girl I see staring straight?
อ่าเรามีอีกสิ่งหนึ่งคือแป้งอ่า อาจจะลงแป้งก่อน ละกัน เราก็จะ อะไร
มึงไปฝั่งนี้
มับเข้าไป เพื่อเพิ่มความเนียนไงใช่ไหมเพิ่มความเนียนกับใบหน้า
อืม
อ้าว
อ้าว
<laughs> ลืม record <laughs> record เสียง
แล้วเสียงเข้านี่ปะ
เสียงไง
อ้าว
take สอง
กดยัง
ยัง
อ่าแล้วมึงมาเทคสอง
take สองอ่ะ
แล้วหน้ากูแต่งไปครึ่งแล้วเนี่ย
อ่าเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
ก็ลงแป้งไปแล้ว
แล้วก็แค่เขียนตามรูปคิ้วไปเลยเนาะ
นี่แหละ วัดใจมาก อืม
เออ
ทำไมคิ้วข้างนี้มันสั้นข้างนี้มันยาวอ่ะ
เอาต่อให้มันยาวขึ้น
โอเค
<laughs> ต่อไปเป็นตา ต่อไปเป็นตา <laughs> เห็นไหมแค่คิ้วก็ปังแล้วอ่ะเออ ต้องเป็นสีชมพูนี้เท่านั้น มีกากเพชรด้วย อ่า ระบายไปที่เปลือกตา คุณจะเก่งตาตามทำไม <laughs> ตอนเนี้ยสีมันเหมือนเนี้ยมึงปูนที่แบบให้คุณยายกินหมากอ่ะ
อืมสีหมักยาย
เออกินหมากยาย
อืม
ทีนี้แล้วเราจะมาไล่เฉดสีนะ เราก็จะป้ายไปบริเวณใกล้กับ ขนตา
จะถึงจะถึงขมับแล้วจะถึงขมับแล้ว
<laughs>
รู้สึกได้
มันเฉียวไง
เออ
เป็นสาวเปรี้ยวก็อย่างนี้แหละเออ
เออ แคทอาย
ใช่ใช่
อืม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  ไม่อยากส่องกระจกเลยอ่ะ
ยิ่งแดงก็ยิ่งดี เพราะอะไรเพราะว่าปัดไว้ก่อน
เดี๋ยว
อ่อนเอง
อืม
เออเพราะว่าการที่แก้มแดงเนี่ยคือเรามีเลือดฝาดไง
อืม
ทำให้เราดูเป็นคนที่สุขภาพดีไง
อืม
เออลิปสติกก็มีสีเดียวเนาะก็ไม่ยาก ทาไปเลย เอ้ยเสร็จแล้ว
ใช่เหรอ
เสร็จแล้ว เฮ้ย
ที่บ้านกองน้ำโคตรเหี้ยเลย หนูมันกรีดตาย
เออ ก็สวยอยู่ ไหนยิ้มสิ
มึงก็
เราลืมติดฟัน
เออดูมันเหมือนงิ้วโอ้โหลายดั้งโอ้โห กูถ่ายรูปไปแล้ว